โจทย์ให้ภาพวงกลม O พร้อมกับข้อมูลต่างๆที่อยู่ในภาพมาให้ จากนั้นมีตัวเลือกมาให้สี่ตัวเลือก ถามว่าตัวเลือกสี่ตัวเลือกนี้ตัวเลือกไหนไม่ถูก ตัวเลือกแต่ละตัวเป็นการนำเอาค่า A B C D มาคำนวณ A B C D คือมุม เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือคำนวณหาค่าของมุม A B C D ออกมาก่อน โดยศึกษาข้อมูลที่โจทย์ให้มาในรูปของสัญลักษณ์และก็ตัวเลข สัญลักษณ์ลูกศรที่ชี้ไปในทิศเดียวกันหมายถึงเส้นขนานกัน เส้นสีน้ำเงินสองเส้นนี้ขนานกัน มุมนี้มีขนาด ยี่สิบแปด องศา การทำโจทย์ข้อนี้ นอกจากใช้ความรู้เรื่องคุณสมบัติของรูปทรงเรขาคณิตต่างๆแล้ว ยังต้องใช้จินตนาการด้วย เพราะในรูปนี้จะมีรูปทรงเรขาคณิตหลายรูปซ้อนกันอยู่ มุมที่เห็นเป็นมุมที่ใช้ร่วมกัน O เป็นจุดศูนย์กลาง บี ซี ลากผ่านจุด O แสดงว่าเส้นตรง บี ซี คือเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม สามเหลี่ยม A B C คือสามเหลี่ยมรูปสีแดงนี้ เป็นสามเหลี่ยมที่ใช้เส้นผ่านศูนย์กลางเป็นฐาน รูปสามเหลี่ยมที่ใช้เส้นผ่านศูนย์กลางเป็นฐานแล้วก็แนบอยู่ในครึ่งวงกลม จะมีมุมยอดเป็นมุมฉาก ในสามเหลี่ยมมุมฉาก มีมุมหนึ่งที่โจทย์กำหนดให้มาแล้วเป็น ยี่สิบแปด องศา มีมุมหนึ่งเป็นมุมฉาก อีกมุมหนึ่งที่เหลือคือมุม B ตรงนี้สามารถหาได้ว่า B มีขนาดกี่องศา โดยใช้คุณสมบัติของสามเหลี่ยมที่ว่ามุมภายในสามมุมบวกกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มุม B บวกมุม A ซึ่งเป็นมุม เก้าสิบ องศา บวกมุม C ซึ่งโจทย์กำหนดให้มาแล้วว่า ยี่สิบแปด องศา สามมุมบวกกันคือมุมภายในของสามเหลี่ยมใดๆ จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เก้าสิบ บวก ยี่สิบแปด เป็น หนึ่งร้อยสิบแปด ย้าย หนึ่งร้อยสิบแปด ไปทางขวา B จะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยสิบแปด B มีค่าเท่ากับหกสิบสอง B เท่ากับหกสิบสอง โจทย์กำหนดให้เส้นสีน้ำเงินสองเส้นนี้ขนานกัน ถ้ามองเส้นสีดำนี้เป็นเส้นที่ตัดผ่านเส้นขนาน มุม B และมุม C คือมุมภายในที่อยู่บนด้านเดียวกันของเส้นตัด คุณสมบัติของเส้นขนาน มุมภายในที่อยู่บนด้านเดียวกันของเส้นตัดรวมกันจะได้ผลรวมเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศา นั่นแสดงว่ามุม B บวกมุม C เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เมื่อกี้เราหามุม B ออกมาแล้ว มุม B เท่ากับหกสิบสอง เพราะฉะนั้นแทนมุม B ด้วยหกสิบสองและแก้สมการเพื่อหาค่ามุม C ย้ายหกสิบสองไปทางขวา C จะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบลบหกสิบสอง ก็คือหนึ่งร้อยสิบแปด C มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสิบแปดองศา ให้พิจารณารูปสามเหลี่ยม บี ดี โอ โดยมอง บี ดี เป็นฐาน O เป็นมุมยอด โอ ดี คือรัศมีของวงกลม โอ บี ก็เป็นรัศมีของวงกลมเหมือนกัน เพราะฉะนั้น โอ ดี จะเท่ากับ โอ บี เพราะว่าเป็นรัศมีของวงกลมวงเดียวกัน สามเหลี่ยมรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะมีด้านประกอบมุมยอดสองเส้นยาวเท่ากัน มุม C เป็นมุมยอดของสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ในรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วถ้ามีมุมยอดเท่ากับหนึ่งร้อยสิบแปดองศา คำนวณมุมที่ฐานได้ว่ามุมที่ฐานแต่ละมุมกลางกี่องศา โดยใช้คุณสมบัติของมุมภายในสามมุมบวกกันเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา มุมที่ฐานสองมุมบวกกันบวกกับมุมยอด มุมยอดเมื่อกี้เราหามาแล้วก็คือหนึ่งร้อยสิบแปดองศา ผลบวกเท่ากับสามมุมรวมกันคือหนึ่งร้อยแปดสิบองศา แก้สมการโดยย้ายหนึ่งร้อยสิบแปดไปทางขวา หนึ่งร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยสิบแปด ได้ผลลบคือหกสิบสอง มุมสองมุมนี้คือมุมที่ฐานของสามเหลี่ยมหน้าจั่วซึ่งเท่ากัน สองมุมนี้บวกกันได้หกสิบสอง เนื่องจากสองมุมนี้เท่ากัน เพราะฉะนั้นแต่ละมุมจะเท่ากับครึ่งหนึ่งของหกสิบสอง นำหกสิบสองไปแบ่งครึ่งคือหารด้วยสอง จะได้มุมละสามสิบเอ็ดองศา ในรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วรูปนี้ มุมที่ฐานกลางมุมละสามสิบเอ็ดองศา ในรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มุมที่ฐานตรงนี้จะใช้ร่วมกับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ ถ้ามอง B D C เป็นสามเหลี่ยม บี ซี เป็นฐาน สามเหลี่ยมรูปนี้ใช้เส้นผ่าศูนย์กลางเป็นฐาน แนบในครึ่งวงกลม สามเหลี่ยมที่แนบในครึ่งวงกลมจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก แสดงว่ามุม D เป็นมุมฉาก เมื่อกี้เราหามุมนี้ออกมาแล้ว สามสิบเอ็ด ในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากรู้มุมสองมุม เพราะฉะนั้นอีกมุมหนึ่งที่เหลือหาได้ โดยนำสามมุมนี้มาบวกกัน มุมนี้ สามสิบเอ็ด บวกมุม D คือ เก้าสิบ บวกมุม C ซึ่งยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่รู้ว่าสามมุมบวกกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นแก้สมการจะได้มุม C ออกมา เก้าสิบ บวก สามสิบเอ็ด ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ย้าย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ไปทางขวา หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ได้ ห้าสิบเก้า มุม บี ซี ดี เท่ากับ ห้าสิบเก้า องศา ก็คือมุมนี้ ห้าสิบเก้า องศา ถ้าดูเส้นที่เชื่อมจุดที่อยู่บนเส้นรอบวง จะเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมแนบอยู่ในวงกลม A B C D คือสี่เหลี่ยมที่แนบอยู่ในวงกลม สี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลมจะมีคุณสมบัติว่าผลบวกของมุมตรงข้ามเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มุม A ตรงข้ามกับมุม C แสดงว่ามุม A บวกมุม C จะได้ผลบวกเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มุม A ประกอบด้วยสองมุมคือมุมฉากกับมุม D มุม A ก็คือมุม D บวก เก้าสิบ องศา บวกกับมุม C ซึ่งเมื่อกี้เราหามาแล้วได้ ห้าสิบเก้า องศา เพราะฉะนั้น D บวก เก้าสิบ บวก ห้าสิบเก้า จะได้ผลบวกเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เก้าสิบ บวก ห้าสิบเก้า ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ย้าย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ไปทางขวา หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า จะได้ สามสิบเอ็ด มุม D จะมีขนาดเท่ากับ สามสิบเอ็ด องศา มุมตรงข้ามอีกคู่หนึ่งคือมุม B กับมุม D มุม D บวกมุม B จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มุม D ประกอบด้วยมุมฉากกับมุม A เพราะฉะนั้นมุม A บวกมุมฉากคือ เก้าสิบ องศา แล้วก็บวกด้วยมุม B ซึ่งมุม B เราหาไว้แล้วคือ หกสิบสอง องศา ผลบวกจะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เก้าสิบ บวก หกสิบสอง คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ย้าย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ไปทางขวา หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เท่ากับ ยี่สิบแปด มุม A จะมีขนาด ยี่สิบแปด องศา เมื่อได้ค่า A B C D ออกมาแล้ว นำค่าเหล่านี้ไปตรวจตัวเลือกแต่ละตัวที่โจทย์ให้มา เพื่อหาว่าตัวเลือกไหนไม่ถูก เรามาดูตัวเลือกที่หนึ่ง C ลบ A เท่ากับ เก้าสิบ องศาจริงไหม C คือ หนึ่งร้อยสิบแปด องศา A คือ ยี่สิบแปด องศา C ลบ A ก็คือ หนึ่งร้อยสิบแปด ลบ ยี่สิบแปด จะเท่ากับ เก้าสิบ องศา ตัวเลือกที่หนึ่งถูก ตัวเลือกที่สอง B ลบ A เท่ากับ สามสิบสี่ จริงหรือเปล่า B เท่ากับ หกสิบสอง A เท่ากับ ยี่สิบแปด B ลบ A คือ หกสิบสอง ลบ ยี่สิบแปด ผลลบคือ สามสิบสี่ ตัวเลือกที่สองถูก ตัวเลือกที่สาม C ลบ B เท่ากับ ห้าสิบหก C คือ หนึ่งร้อยสิบแปด B คือ หกสิบสอง C ลบ B คือ หนึ่งร้อยสิบแปด ลบ หกสิบสอง ได้ผลลบคือ ห้าสิบหก ตัวเลือกที่สามถูก ตัวเลือกสามตัวแรกถูก แสดงว่าตัวที่สี่ผิดแน่นอน ถ้าอยู่ในห้องสอบตอบสี่เลย ไม่ต้องเสียเวลาทำต่อแล้ว แต่ในที่นี้จะทำให้ดูว่าตัวเลือกที่สี่ผิดจริง ตัวเลือกที่สี่คือ b ลบ d เท่ากับ สามสิบสี่ b เท่ากับ หกสิบสอง d เท่ากับ สามสิบเอ็ด b ลบ d ก็คือ หกสิบสอง ลบ สามสิบเอ็ด ผลลบจะต้องเป็น สามสิบเอ็ด ไม่ใช่ สามสิบสี่ ตัวเลือกที่สี่ผิด